สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้ผมจะขอมาอัปเดตรถซูเปอร์สปอร์ตโดยรถคันนี้ก็คือ Aprilia RS660 ที่จริงแล้วเขาเปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วครับ แต่ว่ายังไม่ได้เข้าในประเทศไทยสักทีหนึ่ง แต่วันนี้ล่าสุดเลยนะครับ ทางเพจของ Aprilia Thailand ได้มีการประกาศเคาะราคาจำหน่ายมันออกมาเป็นที่เรียบร้อยซึ่งต้องนับได้ว่าเซอร์ไพรส์มากๆเลยทีเดียว ส่วนค่าตัวที่เคาะออกมานะครับ ก็เรียกว่าราคาแรงพอสมควรเลยอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งเพื่อนๆก็ต้องเข้าใจนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถนำเข้าจากยุโรป ดังนั้นภาษีมันจะแพงแน่นอนอยู่แล้วครับ จะไม่เหมือนกับรถที่นำเข้าจากญี่ปุ่น ที่จะได้เปรียบกว่าจากในเรื่องของข้อตกลงหุ้นส่วนเศรษฐกิจไทยญี่ปุ่น เจเทปาดังนั้นแม้มันจะเป็น sport replica ในกลุ่มของ Super Sport Bike แต่ราคามันก็เกือบๆจะไปแตะชนกับพวกรถ superbike จากฝั่งญี่ปุ่นเข้าไปแล้ว ด้านจุดเด่นของ RS หกหกศูนย์ เขาจะใช้เครื่องยนต์แบบ สอง สูบเรียง ความจุ หกร้อยห้าสิบเก้า ซีซี ซึ่งเครื่องบล็อกนี้พัฒนาต่อยอดมาจากตัว อาร์ เอส วี โฟร์ หนึ่งพัน และเครื่องยนต์ลูกนี้ครับสามารถทำแรงม้าได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย แรงม้า และแรงบิดอีกประมาณ หกสิบเจ็ด นิวตันเมตร สำหรับรายละเอียด detail ที่สำคัญอื่นๆของตัวรถ Aprilia RS หกหกศูนย์ นะครับ ทางทีมงาน MotoRival เราก็เคยทำคลิปอธิบายไปแล้ว เดี๋ยวผมจะขออนุญาตทิ้งลิงก์ไว้ที่ปุ่มตัว ไอ ทางด้านขวาบน กลับมาที่การเปิดตัวจำหน่ายในประเทศไทยจะมีด้วยกัน สอง สีก็คือ สีดำแดง Apex Black และอีกสีหนึ่งก็คือสีน้ำเงินแดงดำ Lava Red ซึ่งถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ทาง Motoplex ทั่วประเทศ โดยทางทีมงาน MotoRival เรานะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะรีบพาเพื่อนๆไปรับชมตัวจริงกันอีกทีหนึ่งเร็วๆนี้ครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกคนอย่าลืมติดตามพวกเราที่ Channel MotoRival ไว้ด้วยครับ กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นอกจากนี้ครับ ตัว เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โมโตไรวัล ก็รบกวนเข้าไปกดไลค์ติดตามเป็นแบบ Favorite ให้พวกเราด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารกันแบบ Real Time เลย วันนี้ผมพล MotoRival ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ